ค่ะทุกคนนะพี่อาลีมาแบ่งปันวิธีการที่เรามาไลฟ์สดและไลฟ์สดยังไงนะคะ หลายๆคนที่เพิ่งเข้ามานะคะเพิ่งเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ยังเปิดกล้องไม่เป็นนะคะตามมาดูค่ะนะคะก็ไปหน้าหลัก Facebook ของเรานะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะแล้วก็จะมีกล้องสีแดงอยู่ซ้ายมือของเรานะคะที่เป็นลูกตาสีแดงนะคะจิ้มเข้าไปเลยนะคะจิ้มเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะแต่ว่าบางทีก็บอกว่าทำไมมืดจังสว่างไม่พอนะคะก็ไปกดตรงนี้ช่วยได้นะคะ จิ้มเข้าไปนะคะจิ้มตรงนี้นะคะ เขาจะช่วยสว่างขึ้นนะคะเห็นไหมทุกคนนะคะหรือว่าเราจะเขียนหัวข้อนะคะเขียนหัวข้อ ก็จิ้มตรงนี้เลยจิ้มเข้าไปนะคะจิ้มเข้าไปนะคะ จิ้มเข้าไปเราจะมาไลฟ์หัวข้ออะไรเราก็เขียนไปนะคะแต่ว่าสำหรับพี่อาลีนะคะเวลาพี่อาลีเขียนไม่ได้พี่อาลี ต้องใช้ไมค์ที่อยู่ขวามือของเราอ่ะทุกคนนะ เขาก็จะพิมพ์ให้เราเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรา เขียนหัวข้อเสร็จแล้วนะคะเขียนหัวข้อเสร็จแล้วก็ต้อง มาจิ้มตรงนี้นะคะเนาะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะนะคะ ทีนี้ก็ มา เขียนหัวข้อเสร็จแล้วนะคะก็ กดเลยนะคะกดไลค์เลยนะคะกดไลค์เลยนะคะอันนี้นะคะ กดไลค์เลยนะคะ กดไลค์เลยนะคะ ไลค์ กำลังไลค์นะคะ เดี๋ยวเรากำลังไลฟ์นะคะทุกคน